ขอให้เราที่จะเข้ามานั่งนั่งในที่แล้วก็พระนิเวศของพระเจ้า ผู้ที่อยู่ด้านนอกก็เชิญค่ะ เข้ามาข้างในค่ะ ที่เราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าที่เราจะอธิษฐานกับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราในเช้านี้ที่เราจะพบพระเจ้ากับทุกๆคน แล้วก็ขอพระองค์สถิตกับเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องที่เราจะเตรียมตัวเตรียมใจชำระท่าทีภายในและการกระทำของเรา ขอพระเจ้าทรงขับเคลื่อนในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอยู่เหนือชีวิตของเราและให้พระเจ้าที่จะเป็นเอกเป็นหนึ่ง เช้านี้ที่เราจะโฟกัสไปที่พระเจ้าให้เราวางปัญหาวางภาระ วางทุกสิ่งที่เรามีไว้ก่อน แล้วเราจะเข้าเฝ้าพระเจ้าก็ขอพระองค์สถิตกับเรา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงเมตตาในชีวิตของเราทุกคน เราทุกคนที่เข้ามาในเช้านี้เราก็แสวงหาพระองค์ ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา และในคำอธิษฐานทุกคำอธิษฐานก็ขอพระองค์ทรงตอบ พระบิดาเจ้าข้า เพราะสองคนอธิษฐานขึ้นไป ขอพระเจ้าทรงฟัง ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตานำพาชีวิตนำย่างเท้าของเรา และสถิตกับเราในเช้านี้ และเราทั้งหลายที่เข้ามานี้ เราก็คาดหวังว่าเราจะได้พบพระองค์ ขอพระองค์ทรงสำแดงและความเมตตาความกรุณาและความปราณีของพระองค์นั้นในชีวิตของเราที่เราเข้ามาหาพระองค์ เราก็มาด้วยใจพระบิดาเจ้าข้าเรามอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ ขอให้ใจของเรานี้พระองค์เจ้าข้าที่จะมอบให้กับพระเจ้า ฮาเลลูยาให้เป็นเครื่องหอม ที่ถวายแด่พระองค์ ขอพระองค์ได้รับเกียรติเหนือชีวิตของเราในเช้านี้ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเป็นองค์เอกเป็นหนึ่งในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นอัลฟาและโอเมก้า พระองค์ทรงเป็นเบื้องต้นและเป็นเบื้องปลาย พระองค์ทรงเป็นปฐมและเป็นอวสาน พระบิดาเจ้าข้าทุกสิ่งอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในเมื่อพระองค์ทรงสร้างมาแม้แต่มนุษย์ทุกคนพระองค์ก็ทรงสร้างมาเพื่อนมัสการพระเจ้าและยกย่องพระนามของพระองค์เพียงองค์เดียว ขอพระองค์ทรงประคับประคองย่างเท้าของเรา ที่เราจะเดินกับพระองค์ที่เราจะไม่พลาดออกจากทางของพระองค์ แม้ว่าเราล้มก็ขอพระองค์ทรง สถิตกับเราและยกเราขึ้นยกชูเราขึ้น ขอให้เราที่จะไม่สะดุดพระบิดาเจ้าข้าแต่ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองชีวิตของเรา เพื่อเราทั้งหลายที่เข้ามานี้ เราจะได้เข้ามาเพื่อนมัสการพระองค์และยกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์เพียงผู้เดียว พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ยิ่งใหญ่ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะขอให้แผ่นดินของพระองค์นั้นตั้งอยู่ขอเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้เป็นไปตามนั้นในแผ่นดินโลกขอทรงโปรดประทานอาหาร ประจำวันแก่ข้าพทั้งหลายในการวันนี้และขอทรงยกโทษบาปผิดให้แก่ข้าพระองค์เหมือนดังที่ข้าพระองค์ยกโทษให้ผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้ายเหตุราชอำนาจและฤทธิ์เดชและพระสิริเป็นของพระองค์สืบสืบไปเป็นนิจอาเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอาเมนพี่น้องที่อธิษฐานต่อมาเราอธิษฐานเผื่อกำลังของเราที่เราเข้ามาหาพระเจ้านี้ขอพระเจ้าทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงและก็ชีวิตและย่างเท้าของเราที่จะเดินติดตามกับพระองค์และเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าให้เราที่จะอธิษฐานเผื่อตัวเราก่อน สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้เย็นยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาในพระเวทของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำพาและโปรดเมตตานำย่างเท้าของข้าพระองค์นี้ที่พระองค์จะประคับประคองและปกป้องคุ้มครองที่เราจะไม่พลาดออกจากทางของพระองค์แต่เราจะเดินวันต่อวันพระองค์เจ้าข้าทุกลมหายใจเข้าออกของข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีแต่พระเจ้าเพียงองค์เดียวแต่เราทั้งหลายเข้ามามอบปัญหามอบภาระมอบชีวิตมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์แล้วก็ปัญหานั้นแอกของเรานั้นที่มีอยู่เราจะวางไว้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์แต่เราจะแบกกางเขนตามพระองค์ไปแต่เช้านี้ขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองชีวิตของเราทุกคนที่เราเข้ามาหาพระองค์นี้พระบิดาเจ้าข้าที่เราจะอธิษฐานเผื่อตัวของเราทุกคนที่มีอยู่นี้ที่เป็นร่างกายหรือเป็นวิหารของพระองค์เป็นพระนิเวศของพระองค์เป็นที่พระองค์ทรงสถิตอยู่พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองสุขภาพร่างกายของเราให้เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้ารักษาเยียวยาพระองค์เจ้าข้าให้เราทั้งหลายที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเดินกับพระองค์นั้นพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเราจะไม่ขาดพระพรที่มาจากพระเจ้าขอพระองค์ทรงเติมเต็มในสิ่งที่จำเป็นและขาดอยู่แต่ระหว่างที่เราตื่นขึ้นมาเราจะวางใจในพระเจ้าเราจะไม่กระวนกระวายว่าเอาอะไรกินเอาอะไรดื่มหรือเอาอะไรนุ่งห่มแต่เราวางใจในพระเจ้าเสมอมาพระบิดาเจ้าข้าแม้สิงห์หนุ่มยังหิวโหยแต่ผู้ที่เชื่อและติดตามพระองค์พระองค์จะให้มีกินอิ่มท้องข้าพระองค์ทั้งหลายที่เชื่อและติดตามพระองค์แต่ขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรชีวิตของเราร่างกายของเราขอพระองค์ทรงประทานกำลังและเรี่ยวแรงหกวันที่ผ่านมาที่เราทำงานอยู่ใน ชุมชนที่เราอยู่ที่เขาไม่ได้รู้จักกับพระเจ้านั้นขอให้ พระเจ้าทรงประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราในความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านั้นขอพระองค์ทรงเอาออกไปแต่ขอพระองค์ทรงเจิมเราประทานกำลังให้กับเราให้เราที่จะสดใหม่กับพระองค์ในวันต่อวันทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าแม้ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอพระองค์ทรงรักษาและเยียวยาเขาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงสำรวจดูพระองค์เจ้าข้าการเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นพระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงไม่ประสงค์พระบิดาเจ้าข้าแต่ขอพระองค์ทรง ช่วยและก็รักษาเราเยียวยาเราพระองค์เจ้าข้าด้วยฤทธิ์เดชและอำนาจของพระองค์ในองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเสด็จมาเพื่อไถ่เราทุกคนฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์พระองค์ทรงเป็นพี่เลี้ยงที่ดีของเราเป็นพี่เลี้ยงแกะและพระองค์ทรงรักษาคนในอดีตก็หลายๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เราได้เห็นผ่านพระคำนั้นพระบิดาเจ้าข้าและเราทุกคนที่เข้ามานี้พระองค์เจ้าข้าผู้ที่เจ็บป่วยแล้วก็ขอพระองค์ทรงรักษาและเยียวยาเขาให้หายเป็นปกติด้วยเถิดเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าแม้เขาจะเป็นอะไรมาพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้เป็นแผนการที่มาจากพระเจ้าเมื่อพระเจ้ารักษาเขาให้หายแล้วเขาจะได้ประกาศเรื่องราวของพระองค์ผ่าน ความเชื่อที่เขามีพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากมอบพี่น้องทุกคนไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนในฐานต่อมาที่เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราผู้ที่ยังมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงนำพาให้เขามีภาระใจที่จะมาหาพระเจ้าแต่ให้เขาที่จะ วางปัญหาวางภาระทุกสิ่งไว้ให้เขาที่จะมาหาพระองค์โดยการทรงนำและการทรงสถิตที่มาจากพระเจ้าสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราเพียงองค์เดียวที่เราจะยกย่องพระองค์ที่เราจะ นมัสการพระองค์และที่เราทั้งหลายจะเดินติดตามพระองค์ด้วยการฟังเสียงของพระองค์นั้นพระบิดาเจ้าข้าเราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องของเราทุกคนผู้ที่เชื่อผู้ที่วางใจในพระเจ้าและผู้ที่ก็ติดตามพระองค์มาอย่างช้านานพระบิดาเจ้าข้าแต่ในวันนี้พระองค์เจ้าข้าเมื่อเขามีภารกิจใดๆพระองค์เจ้าข้าที่เขาไม่สามารถมาหาพระองค์ได้แต่ขอพระเจ้าทรงเร้าจิตเร้าใจเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขาพระองค์เจ้าข้าที่จะกระตือรือร้นที่จะแสวงหาแผ่นดินของพระองค์แสวงหาหน้าของพระองค์แสวงหาความชอบธรรมของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเพื่อเขาที่จะไม่ขาดพระพรพระองค์เจ้าข้าแต่ผู้ที่มีใจภาระใจที่เขาอยากมาในคริสตจักรแต่เขาไม่มียวดยานพาหนะที่จะมาแต่ขอพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยื่นพระหัตถ์อยู่เหนือชีวิตของเรานั้นขอพระองค์ทรงนำย่างเท้าของเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขามียวดยานพาหนะมาถึงคริสตจักรของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกขอฝากมอบพี่น้องที่ยังมาไม่ถึงนี้ให้ในพระหัตถ์ของพระองค์ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือเขาและช่วยกู้เขาในพระนามพระเยซูอาเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่และอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อหน้าที่การงานของเราที่เราวางใจในพระเจ้าเรามีอะไรเราก็มอบให้กับพระองค์ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเป็นภาระหรือว่าทุกสิ่งที่เรามีเราจะฝากไว้กับพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์สรรเสริญพระผู้ทรงพระชนอยู่สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้า ทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่เรามาหาพระองค์นั้นพระองค์ทรงเลี้ยงดูเราในหน้าที่การงานที่เรามีอยู่พระองค์ทรงรู้ว่าที่พระองค์จะเลี้ยงลูกของพระองค์ในหน้าที่การงานที่จะเหมาะสมกับเขานั้น แต่หน้าที่การงานทุกสิ่งที่เรามีบางครั้งก็มีอุปสรรค พระองค์เจ้าข้ามีปัญหามากมาย พระองค์เจ้าข้าแต่เราจะมอบปัญหานี้ไว้กับพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าเพราะพระเจ้าเป็นทางออกที่ดี เพราะทางของพระเจ้าไม่มีทางตันแต่ทางของพระองค์เป็นทางออกที่ยอดเยี่ยมพระองค์เจ้าข้าขอพระหัตถ์ของพระองค์จะอยู่เหนือชีวิตของเรา ช่วยเหลือช่วยกู้เราผลักดันอยู่เบื้องหลังเราพระองค์เจ้าข้าประคับประคองเราในอดีตพระองค์เจ้าข้าที่ชนชาติอิสราเอลเดินออกจากอียิปต์ในถิ่นทุรกันดารแต่มีพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองในชีวิตของเขา แต่ในทุกวันนี้ที่เราก็ได้เดินอยู่ในปัญหาในภาระในวิกฤตที่เรามีอยู่นี้ก็เปรียบเสมือนที่เราเดินอยู่ในถิ่นทุรกันดารแต่มีพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราผู้ทรงอุปถัมภ์ค้ำชู ขอพระองค์ทรงเบิกทาง ขอพระองค์ทรงเปิดทาง ขอพระองค์ทรงนำปัญหานั้นออกไป ให้เราได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พระบิดาเจ้าข้าโดยการทรงนำที่มาจากพระองค์ และขอพระเจ้าทรงอวยพรหน้าที่การงานที่เรามีอยู่นั้น ที่เราได้ทำอยู่นั้น ก็แตกต่างกันไป แต่ขอพระองค์ทรงอยู่เหนือหน้าที่การงานที่เรามีทุกคนและขอพระเจ้าทรงอวยพรมือเขาที่เขาได้ทำงานนั้น และงานทุกงานที่เขาทำก็ขอให้มีผลกำไรในงานของเขา เพื่อเขาที่จะได้เอากลับมาสู่ท้องพระคลังของพระองค์ ในพระราชกิจของพระองค์ เราเราจะรับใช้พระองค์ไปพร้อมๆกัน พระบิดาเจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เงินและทองก็เป็นของพระองค์ ขอพระองค์ทรงอวยพรเราด้วยเถิด เราขอฝากมอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเยโฮวายีเล เป็นพระผู้จัดเตรียม พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งในชีวิตในครัวเรือนของเรา พระบิดาเจ้าข้าเราจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าใช้จ่ายจิปาถะในครัวเรือน ก็ขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรให้เรามีเมื่อถึงเวลา พระบิดาเจ้าข้าสุดเอื้อมมือของเราขอพระองค์ทรงทำ ฮาเลลูยาและสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า ลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ในฐานต่อมาอธิษฐานเพื่อการไปค่ายที่จะถึงนี้ก็ขอพระเจ้าทรงสถิตกับเราทุกคนที่เราจะมีภาระใจในการรับใช้พระเจ้า เพราะว่าในอดีตก็โมเสสก็ได้ออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ได้นำประชากรของพระองค์มา แล้วก็จะได้มีกิจกรรมหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเพิงอะไรที่ระลึกถึงในอดีต แล้วก็ปัจจุบันนี้เราก็ได้ไปค่ายก็ก็จะเปรียบเสมือนการที่เราไปอยู่เพิง ก็ขอพระองค์ทรงอวยพรเราทุกคนที่เราจะมีหัวใจแล้วก็สัตย์ซื่อกับพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ สาธุการแด่พระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อการไปค่ายครั้งนี้ที่จะถึงนี้ พระองค์เจ้าข้าเราก็นับถอยหลังไปทุกๆวันพระองค์เจ้าข้า และวันนั้นก็จะมาถึงแล้วพระองค์เจ้าข้าวันแห่งการรอคอยพระองค์เจ้าข้าแต่ก็ยังมีพี่น้องอีกหลายคนพระองค์เจ้าข้าที่เขายัง ขาดปัจจัยพระองค์เจ้าข้าที่จะเดินทางนั้นขอพระองค์ทรงอยู่เหนือพี่น้องทุกๆคนขอพระองค์จะไม่มาสายในชีวิตของเราขอพระองค์ทรงมาทันเวลาเสมอพระบิดาเจ้าข้าเมื่อถึงเวลาที่เราจะไปก็ขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรขอพระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมในทุกสิ่งขอให้หนทางที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเดินไปนั้นราบรื่นด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าอย่าให้มีอุปสรรคใดพระองค์เจ้าข้าที่จะมาดึงเราออกจากทางของพระองค์ขอพระองค์ทรง อยู่กับเราพระบิดาเจ้าข้าและขออย่าให้แผนการของมารซาตานที่มันจะมาเตะตัดขาเราให้เราที่จะไม่ได้ไปในค่ายนี้พระองค์เจ้าข้าแต่ขอพระเจ้าทรงประคับประคองย่างเท้าของเราด้วยเถิดและอวยพรเราพระองค์เจ้าข้าให้เราที่จะมีเงินพระองค์เจ้าข้าที่จะไปใช้จ่ายพระองค์เจ้าข้าใน การไปค่ายนี้พระองค์เจ้าข้าและจิปาถะพระองค์เจ้าข้าในการใช้จ่ายนั้นก็ขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรเราทุกๆคนได้เถิดพระองค์เจ้าข้าและทุกคนที่ไปนั้นขอพระเจ้าทรงอวยพรเขาพระองค์เจ้าข้าให้หัวใจของเขาพระองค์เจ้าข้าเป็นหัวใจที่จะวางใจในพระเจ้าที่เขาจะไม่กังวลว่าจะเอาอันไหนไปจะเอาอันไหนใช้พระบิดาเจ้าข้าแต่ให้เขาที่จะสุดๆกับพระเจ้าเมื่อถึงเวลานั้นขอแผนการของพระองค์จะเปิดและสำแดงออกมาให้เขาเห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่เหนือชีวิตของเขาเมื่อเขามีภาระใจที่จะไปพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน อธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อประเทศไทยของเราพี่น้องเพราะว่า แม้ว่าจะเป็นการเลือกตั้งนี่จะเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วแต่ก็ยังมีอุปสรรคมีด่านที่จะฝ่าฟันไปอีกขอพระเจ้าทรงอวยพรประเทศไทยของเราที่เราอยู่เราเป็นคริสเตียนเราก็ต้องอธิษฐานเผื่อขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับประเทศไทยเรา สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อประเทศไทยเราพระองค์เจ้าข้าที่มีประชากรไทยพระองค์เจ้าข้าที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้ก็หลายล้านคนพระองค์เจ้าข้าและในอดีตที่ผ่านมาเราก็บอบช้ำมามากแล้วพระองค์เจ้าข้าแต่ในวันนี้เราเป็นต้นไปนี้ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่และขอพระองค์ทรงอวยพรประเทศไทยด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าแม้ว่าการเลือกตั้งก็เป็นเอกฉันท์แล้วพระองค์เจ้าข้าแต่ยังเหลืออีกอยู่หลายด่านที่จะฝ่าฟันไปพระองค์เจ้าข้าขอให้ ปัญหาหรืออุปสรรคนี้พระองค์เจ้าข้าและแผนการนี้พระองค์เจ้าข้าอยู่ในน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิดขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนอยู่เหนือประเทศไทยอวยพรประเทศไทยขอพระเจ้าทรงนำผู้ที่มีความสัตย์ซื่อพระองค์เจ้าข้ามีความจงรักภักดีต่อประเทศไทยที่จะเข้าไปบริหารประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะอยู่ในองค์กรใดพระองค์เจ้าข้าก็ขอให้ทุกคน เป็นคนที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระองค์ ขอพระองค์ทรงจับเขาไปวางไว้ในทุกจุดทุกหน่วยพระองค์เจ้าข้า เพื่อที่เขาจะขับเคลื่อนประเทศไทยไปในทิศทางที่ดี เพื่อประชากรไทยทุกคนจะได้อยู่ดีกินดี ขอพระองค์ทรงอยู่เหนือประเทศไทยด้วยเถิด อวยพรประเทศไทยด้วยเถิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า แม้ข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ที่เชื่อในพระเจ้า พระองค์เจ้าข้า แม้พระองค์ทรงอยู่กับเรา แต่ในอดีตที่ผ่านมาเราก็เหมือนกับพี่น้องทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย แต่ในวันนี้เราได้ฝากคำอธิษฐานนี้และมอบทางนี้ไว้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงฟังและขอพระองค์ทรงโปรดเมตตา และขอพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ลูกขอฝากมอบประเทศไทยไว้ในพระของพระองค์ และลูกก็เชื่อว่าทุกสิ่งจะเป็นการดีและเป็นการเริ่มต้นที่มาจากพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ในฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อผู้นำของเราทุกคริสตจักรในประเทศไทยแม้ในคริสตจักรของเราก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกคนทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เป็นผู้นำที่จะนำเราไปในทางของพระเจ้า และเราจะผ่านพ้นไปได้โดยผู้นำของเรา และให้มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อพระองค์เจ้าข้าผู้นำพระองค์เจ้าข้าอาศิษยาภิบาล พระองค์เจ้าข้าทุกท่านพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าจะอยู่ที่ใดคริสตจักรใด พระองค์เจ้าข้าก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรทุกท่านด้วยเถิด พระองค์เจ้าข้าที่ท่านมีภาระใจที่จะรับใช้พระเจ้า และก็ได้นำประชากรของพระเจ้าที่เข้ามาในคริสตจักรของพระองค์เพื่อเรียนรู้และเสริมสร้างและให้ชีวิตของเราที่จะเกิดผลอันดี และเป็นผู้ที่จะสอนพระคำพระองค์เจ้าข้า แต่ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับทุกท่าน ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า และถ้อยคำทุกทุกถ้อยคำที่พูดออกมานั้นขอให้เป็นพระคำที่มาจากพระเจ้า และเป็นเสียงที่มาจากพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้า และเราจะไม่ ที่จะเราจะไม่ถูก บอกว่าหรือพูดกันว่าจะมีผู้สอนเทียมเท็จหรือผู้สอนเทียมพระองค์เจ้าข้า แต่ขอให้ทุกสิ่งที่พูดออกมานั้นเป็นเสียงที่มาจากพระเจ้า เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ของเรา พระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรผู้นำของเราทุกคนและทุกคริสตจักร และไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานของท่าน ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพร่างกายแข็งให้แข็งแรงด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ทั้งครอบครัวพระองค์เจ้าข้า สามีภรรยาและบุตรหลานของท่าน ก็ขอให้ทุกคนพระองค์เจ้าข้า พระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองอวยพร ไม่ว่าจะเป็นฐานะก็ขอพระองค์ทรงยกชูขึ้นในธุรกิจหน้าที่การงาน พระบิดาเจ้าข้า ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็น เงินทองพระองค์เจ้าข้าที่จะรับใช้พระเจ้า พระบิดาเจ้าข้า ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า ลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ในฐานต่อมาเราอธิษฐาน เราจะอธิษฐานในการ ที่เราจะนมัสการพระเจ้า รับฟังพระวจนะคำของพระองค์และขอบพระคุณพระเจ้าที่เราได้มาในคริสตจักรของพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดสรรเสริญพระเจ้ ยิ่งใหญ่ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสุดท้ายนี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเจิมเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าและแตะต้องเราพระองค์เจ้าข้าให้เราที่จะได้สัมผัสกับพระเจ้าให้เราที่จะพบกับพระองค์ในวันนี้ขอพระองค์ทรงเจิมเราทุกท่านที่เราจะนมัสการพระเจ้ามือทุกมือปากทุกปากเราจะนมัสการและยกย่องชูเกียรติพระนามของพระองค์ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียวของเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและไม่ว่าจะเป็นพระวจนะคำของพระองค์ก็ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่ทั้งผู้กล่าวและผู้ฟังและขอให้ทุกคนที่ฟังนี้ขอให้พระคำที่จะตกมาพระองค์เจ้าข้าในดินดีพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองเราขอให้พระคำที่ผ่านเข้ามานั้นที่เราจะเอาไปเป็นอุปกรณ์เป็นยุทโธปกรณ์ที่เราจะเอาไปใช้พระองค์เจ้าข้าในวันต่อวันที่เราอยู่กับเพื่อนบ้านของเราที่เขาไม่รู้จักกับพระเจ้าให้เป็นอาวุธพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาและขอพระเจ้าทรงปกป้องเราขออย่าให้อามารซาตานมาฉกฉวยไปแต่ขอให้หว่านเข้าไปในดินดีขอให้ชีวิตของเราจะเกิดผลมากมายและชีวิตของเราเกิดเป็นต้นไม้ที่เกิดอยู่ในริมธารน้ำที่จะผลิดอกออกผลตามฤดูกาลขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี่ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและเราจะขอพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่สูงสุดในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายที่พระองค์ทรงเลือกเราที่พระองค์ทรงเรียกเรา และเราทั้งหลายได้อยู่ในอ้อมกอดของพระองค์อยู่ในพระคุณอยู่ในร่มพระคุณและอยู่ในพระพรที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงจัดสรรจัดเตรียมในชีวิตของเราให้เรามีกินอิ่มท้องทุกๆวันและขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลี้ยงดูเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าและในท้ายนี้ที่เราจะขอบพระคุณพระองค์ที่เราทุกคนที่ตื่นขึ้นมาเราก็มีสันติสุขเราตื่นขึ้นมาเรามีแต่ความชื่นชมยินดีเพราะว่าความขมขื่นที่มีนั้นพระองค์ทรงเอาออกไปในแต่ละวันแต่เราจะอยู่กับพระองค์ในวันต่อวันโดยการรับพระคุณและพระพรที่มาจากพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีกันและกันขอบคุณพระองค์สาธุการแด่พระเจ้าขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์เพียงผู้เดียวอาเมนฮาเลลูยา